เดินไปเลยค่ะพี่แชมป์
ของกินเยอะ
นี่คนใหญ่ได้อย่างนั้น ชิงช้าเหรอ
อันนู้นอะไรอ่ะอันที่แดง
อ๋อเยอะมากเลยเดี๋ยวพาพี่แชมป์ไปดูพี่แชมป์ชอบไหม ไม่เท่าอ่ะดู แชมป์เดี๋ยวไม่ทันไม่เท่ารีบไม่ได้ถ่ายรูป นี่นะคะ วันนี้วันที่23ภายในงานนะคะ ของกินเยอะมากของกินเยอะไหมคะ
เยอะ
ปล่อยถือค่ะครับ
วันที่
เดี๋ยวไปดู
วันที่
เดี๋ยวพาเดินไปข้างในนะคะ ของขายเยอะมาก ของใหญ่ด้วยเต็มนะ
รถไฟอ่ะ
เต็มดิเล่นไหนด้วย แชมป์จะไปเดินที่ของเล่น
ที่อ่ะ
ไม่เท่า
นั่นแม่
เอาพาไปชมสิเดินไปเลย พี่แชมป์ไปชมอะไร ป้อนไหม ฮะ แชมป์มาดูหมู
ตัวได้ด้วยว่า
เอา
หาน้อง
ดูอะไรคะ
โอ้ โอ้เธอ
เอาแชมป์ห่านป้อนไหมอ่ะ ไม่อ่านเนอะ
โอ้มันตัวได้
จะป้อนไหม ไม่ป้อนนะคะไม่ป้อน เอาไปชมข้างในต่อค่ะ
ช่วยหน่อยได้
มันแมวโทรศัพท์เหรอ เอาพาไปชมแล้วเอง ของเล่น ฮะ
แม่ชอบไปเท่านี้ หรือแม่นี่ 60 บาท
ได้ของ ฮะ
60 บาทนี่
เอาไหม ยายนะคะยายสุน้อม เอาพี่เชม
เขียนแต่เนี่ยนะครับทุกคน
เม็ดลงก็ได้ อย่าทำมือ ติดตามช่องน้องแชมป์ด้วยนะคะ
เนี่ยนะ ติดตามน้องเชนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
น้อง สวัสดีครับน้องเชน